ในฐานะที่เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่น
มึงหูบ่ว่าประเทศไทยมีกี่จังหวัด
โอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดผู้ใดก็หู
จังหวัดบึงกาฬในแต่งตั้งที่หลังมือบึงกาฬ
เดี๋ยวนี้เหลือเจ็ดสิบหกจังหวัด
เอาก็สิเหลือเจ็ดสิบหก
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
กูยืมตังค์นะ
ฮะ
ยืมตังค์นะ
เหลือเจ็ดสิบหกไม่มีตังค์จะไม่ยืมตังค์จะไม่ยืมใครมันก็สิเหลือเจ็ดสิบห้าจังหวัดตอนแล้วเนาะ
เอามันคือสิว่าเหลือเจ็ดสิบห้าจังหวัด
ไม่มีเลย
ป่อนกูพิษมองใดกูบ่สวยมองใดกูบ่แฟชั่นมองใดอ๋อไปยังกูคือต้องสูตร
ไม่ให้กูอีหลีเลยให้ปลอบใจ
บอกอีหลี
ส่องกระจกเบิ้งเป็นเบ้าตาเนี่ยแดงจึงครึ่งอยู่นี่
แฟชั่นจ้า
มื่อนี้เบิ่งน้องน้องมักเว้าภาษาอังกฤษอยู่บ่เป็นหยังคือมักเว้าภาษาอังกฤษ
อยากได้ผัว
ผัวอีหยัง
ผัวฝรั่ง
โรคอะไรคะ
โรคอิจฉาตาร้อนคือ
โรคอิจฉาตาร้อน
อืม
มันเป็นยังไง
โอ้ลำบากมากนะคะเป็นโรคนี้
เป็นยังไง
เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ตามันจะเหลียกจะส้นขึ้นมาเลยค่ะ
ให้ถามจากก้นเบื้องหัวใจกูแน่ทอแม่นมึงตั้งผู้ให้หรือผู้ผู้เดียวหรือพ่อแม่มึงอนุญาตฟ้าที่โถผู้ให้แต่แต่ตีนขึ้นมาหอดหัวเอาโลดตั้งใจเกิดมาผู้ให้คนเห็นอีหลีตัวนี้ใช่เบิ้งบัวแม่งหยังนี่แม่งหยังยุ่นหน้าผากมึงนี่แม่งหยังยุ่นหน้าผากมึงนี่
คันมึงสิตีกูคักปะนี่ไปไปฟังโขงไปตีกันพี่น้องเบิ้งไป
ฉันท้อง
ไม่ใช่ลูกกู
เฮ้ยทำไมพูดหมาๆอย่างเงี้ย ตอนทำก็ทำด้วยกันน่ะ บอยมึงโคตรไม่มีความรับผิดชอบเลยว่ะ
นี่ไง นี่ไง
นี่ยังไงอะไร
กูชื่อบาส
ชิบหายแล้วเบอร์บอยเบอร์ไหนวะ
ปลาสลิดบางบ่อมาแล้วจ้า
อ่าปลาสลิดบางบ่อเองเหรอจ๊ะ นึกว่าปลาสลิดทุกบ่อ
เปล่าจ้า ปลาสลิดแค่บางบ่อ เพราะบางบ่อก็ปลาตีน
ฉันจะชวนแกมาเป็นผัวฉันน่ะ สนใจไหม ฉันบอกเลยรุ่นเนี้ยไม่ต้องหัดไม่ต้องสอนประสบการณ์ฉันไม่น้อย
ถ้าอย่างนั้นคุณยายจื้นเงยหน้าขึ้นเลยนะคะ
อะไรเงย
ยายแหงนหน้าขึ้น
ค่ะ
เงยหน้าอุ้ยเงยมานะไปเรียนมาจากไหนเงยค่ะเอาเงยกับเงย
ใจเย็นหมอ
น้อง มีปืนขายไหม
มีเจ้าแบบนะ แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
เอาลูกโม่หรือแมกกาซีน
แมกกาซีน
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
เออ
หมด
เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ